ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ OMMY TV เช่นเคย และในวันนี้เราก็อยู่กันในเกม IdentityV กันนั่นเองเนาะ ซึ่งในวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับ skin ใหม่ของน้องแอนเลสเตอร์นะครับผมที่มีชื่อว่าแสงสว่างใกล้ๆ ซึ่ง skin นี้เนี่ยเป็น skin อ่าการกุศลเกี่ยวกับเด็กออทิสติกนะครับผมนะ เพราะว่าถ้าใครซื้อ skin นี้ปุ๊บเนี่ย เงินทั้งหมดเนี่ยจะนำไปบริจาคให้กับเหล่าพวกเด็กที่เป็นออทิสติกนะครับผมนะ เออ ดูสิ skin น้องคือน่ารักและก็สวยงามมาก สวยจริงๆ โอเค เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราก็จะมารีวิว skin น้องกันนะครับ ผมไม่รู้ว่าเราจะรอดจากเงื้อมมือนี้ได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอเคว่ะ map แม่แกง ดีดีดี โรงพยาบาลพระหฤทัย เออ อันนี้เราจะได้สามารถแบบว่าร่อนได้หน่อยนะครับผมนะ เพราะว่าเรามีเครื่องร่อน นี่จะบอกว่า เอ่อ การเล่นแอนครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นการเล่นที่แบบ <laughs> งงๆอยู่นะครับผมนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าเกิดว่าเล่นผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ อุ๊ย แต่ว่าไปมีผู้ชายหนึ่งเดียวในทีมนี้เลยเหรอ โอ้ ผู้ชายคนนี้ได้ใส่ชุดสวยมากเลยนะเนี่ย อยากได้เป็นผัวจังเลย แต่ว่าไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวโดนเอด้าตบ เกมเริ่มแล้วนะครับผมกับ map โรงพยาบาลพระหฤทัย เออ มา เดี๋ยวเราต้องหาเครื่องปั่นฟงปั่นไฟกันก่อนนะครับผมนะ ไปปั่นข้างในโรงพยาบาลดีกว่า เพราะว่ารู้สึกปลอดภัยดี เอ แต่อยากรู้จังเลยนะว่าผีจะเป็นตัวอะไรน่ะ อืม ไม่รู้สิ ใครก็ได้ แต่ขอปั่นไฟก่อนดีกว่า นี่แน่ปั่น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  แต่ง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  ดูสิ คือชุดมันก็สวยอยู่นะ ชุดแบบ เออ ดูน่ารักน่ารักอะ น่ารักจริง เฮ้ย ติ้งนอง โอเค เรียบร้อย ไม่รู้ว่าผีเป็นตัวอะไรนะ แต่ว่าเราขอปั่นไฟกันก่อนดีกว่า ให้มันแบบว่าได้ครบห้าเครื่องเนาะ นี่แน่ปั่น อ้าว นักบวชหญิงโดนตบ อ๋อ คนที่เราเจอคือเกอิชานะฮะ เดี๋ยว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  มึงมาไล่ยันโรงพยาบาลเลยเหรอ มึงมาไล่กันยันโรงพยาบาลเลยสินะเนี่ย เดี๋ยวก่อน อย่ารอมาตรงนี้นะ มึงอย่ารอมาตรงนี้นะ กูขอปั่นไฟก่อน แป๊บหนึ่ง ปั่น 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 โอ้โห เมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ยก็ไม่รู้เนี่ย ตอนนี้ครึ่งทางแล้วนะฮะผม อ้าว ล้มเลยทีนี้ ล้มเลย แล้วฉันจะทำยังไงดี ฮึ ฉันจะทำยังไงดี ฉันต้องไปช่วยใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย ตู้ม โอเคเรียบร้อย กดจูสเตลสเต็ก สเต็ก อะไรก็ไม่รู้นะบ้าบอ อู้โดนนั่งแล้วครับผมหนึ่ง อี เอ เดี๋ยวก่อนนะ เอ้ยนางไม่เฝ้า นางไม่เฝ้าว่ะ โอเค เดี๋ยวต้องไปช่วยแล้วล่ะครับผมต้องไปช่วยละตอนนี้ นี่แน่ยังไงครับ มาเลย หนีเลยเร็ว มานี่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 เดี๋ยวฮิวให้เดี๋ยวฮิวให้เดี๋ยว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 มันตามมาไหมวะ มันเหมือนตามมาเลยอะอู้นั่นไงว่าแล้วไง มันตามมาจริงด้วย ขอหมอบครับผมอุ๊ยผู้ชายมาเดี๋ยวก่อน อย่าพึ่งอู้ยอยู่ไหนวะ อ้าว น่าจะไล่น้องนักบวชหญิงอยู่นะครับผมนะ งั้นเราปั่นเครื่องนี้ให้เสร็จก่อนเลยดีกว่า โอเค เครื่องนี้ก็จะเสร็จแล้วด้วย เร็วๆปั่นกันหน่อยทุกคน เอ้ยผู้ชายมาช่วยแตะ โอ้โห หนีกูเฉยเลย <laughs> ลืมไปนะว่าเขามีเจ้าของแล้ว เราไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเนาะ นี่เนี่ยกดก่อน โอเค อ้าว ล้มอีกแล้วนะครับผม นักบวชหญิงล้มอีกแล้วนะครับผม โอเค เครื่องเสร็จพอดีเดี๋ยวฉันต้องไปช่วยอีกแล้วเหรอเนี่ย ฉันต้องไปช่วยเก่ง ทั้งๆที่ฉันไม่ใช่ตัวช่วยนะเนี่ย ฉันเป็นตัวป่วน เอ เออ อยู่ไหนวะ เออ เกอิชาน่าจะรอเฝ้า นางน่าจะไม่เห็นเราเนาะ นางน่าจะไม่เห็นเราใช่ไหม ไม่เห็นใช่ไหม <laughs> ไม่เห็นเราใช่ไหมครับ เดี๋ยว อุ๊ยอุ๊ยนางเห็นเราแล้ว เราเห็นเราแล้ว ยังไงครับ ตีไว้ เออ ตีเลย โอเค เรียบร้อย ขอบคุณมากครับ โอเค รีบหนีไปเลยเร็ว เร็วๆ รีบหนีไปเลย รีบหนีไปเลย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเจ็บ เจ็บ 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 เจ็บปวดเลือดร้าว โอ้ อย่าบอกนะว่าห้ามล้มนะ ห้ามล้ม ขอร้องอย่าล้ม อย่าล้มไว นั่นไง กูว่าแล้วไง ล้มเลย <laughs> ตอนนี้น้องไม่รอดแล้วนะครับผมนะ ฟิโอน่าไม่รอดแล้ว นี่แน่ เล่นเครื่องร่อนไปก่อน วียว เครื่องร่อนเป็นแบบว่า เอ่อ รูปจรวดกระดาษนะครับผมนะ ก็ถือว่าน่ารักอยู่ ไป เดี๋ยวเราขอแบบปั่นเครื่องปั่นไฟตรงนี้ รู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยเราจะมีแค่เราเจ็บคนเดียวนะครับผมนะ คนอื่นก็น่าจะโดนไล่กันอยู่ ไม่รู้หรือเปล่า นี่เนี่ย อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไฟช็อต อู้หู นางอยู่ตรงนั้น อุ้ย ผู้ชายโดนตีอ่ะ อู้ ผู้ชายโดนตี ไม่นะ โอ้ my god เอมิลโดนตี แต่ขอปั่นก่อนนะครับผมนะ ถ้าล้มแล้วเดี๋ยวจะไปช่วย <laughs> ตอนนี้ก็สภาพตัวเองก็ไม่ไหวแล้วเหมือนกัน เหมือนคนกำลังแบบว่าเจ็บปวดรวดร้าวอยู่ โอ้ย แล้วอีน้ำหอมเนี่ยเมื่อไหร่มึงจะปั่นเนี่ยงงมาก แล้วเมื่อกี้นี่ก็คือแบบ โอ้โห มันมาไล่กันตรงนี้อีกแล้วอ่ะ เอ โอ้ย เสียงหัวใจเต้นตึกตัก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 เลย เดี๋ยวก่อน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  อืม เฮ้ย น่าจะไปไล่ โอเค โอเค น่าจะไล่ตรงนู้นกันแล้วล่ะมั้ง ไป ไปปั่นเครื่องเดิมกันก่อนดีกว่า โอ้ย กูวิ่งกลับ วิ่งกลับ วิ่งกลับอย่างเดียวเลยเนี่ย กูไม่ต้องทำอะไรแล้วล่ะชีวิตนี้ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ อื ยมาปั่นเครื่องปั่นไฟแล้วจ้า และอีน้ำหอมฝั่งเราคือไม่ปั่นเลยเหรอ นางทำอะไรอยู่ นางทำอะไรอยู่คืองง งงมากเลย ฮึ โอเค ปั่นให้เสร็จนะฮะผมนะปั่นให้เสร็จเฮ้ยติ้งนอง โอเค โอ้โห เกือบช็อต โอ้ ดือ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 โอเค เรียบร้อย อ่า เรียบร้อย ไป เดี๋ยวเราจะต้องแบบว่าไปเอาเครื่องปั่นไฟตรงนู้นเอ้ย ก่อนอื่นเช็คของแป๊บ ตัวนี้เนี่ยก็คือหาของไวอยู่นะครับผมนะเอาไว้ซับเพื่อน อ้าว น้องเอมิวล้มตอนไหนวะ <laughs> เพิ่งเห็น โอเคค่ะ เดี๋ยวดิฉันจะไปช่วยผู้ชายนะคะ เดี๋ยวรอก่อนนะคะแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะฮะ แป๊บหนึ่ง โอเค ไม่มีใครช่วยเลย นอกจากน้องแอนเนี่ยช่วยอย่างเดียวตลอดเวลา โอเค ขอหน่อยนะครับผม โอเค ผู้ล่าเปลี่ยนเป้าหมาย โอเค เยี่ยม นางน่าจะไม่เฝ้านะ คือดีอ่ะ เกอิชาคนนี้ไม่เฝ้านะ ดีมากเลย เดี๋ยวก่อน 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 ค่อยๆเดิน ค่อยๆเดิน ไป เอาเลย จังหวะนี้ช่วยผู้ชายก่อน โอเค ช่วยแล้วนะจ๊ะ นี่เนี่ยช่วยแล้ว โอเค เรียบร้อย เราไม่มีบุญคุณต่อกันแล้วนะ เธอไปหาเอด้าของเธอเลย อย่ามาหาฉัน โอ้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 จะฮิวใช่ไหม เดี๋ยวเราต้องรอฮิวกันก่อนเนาะ อุ้ย เดี๋ยวก่อนนะ อีน้ำหอมก็โดนตีว่ะ แย่แล้วไง โอ้โห แล้วไม่มีใครปั่นเลยเหรอ คือทั้งเกมนี่คือกูปั่นคนเดียวเลยเหรอฮึเดี๋ยวก่อนนะ ฮิวก่อน ฮิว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 เอาตรงนั้นแหละค่ะ ตรงนั้นแหละค่ะ โอ้โอ้ โอ้ย เจ็บจังเลย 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 เจ็บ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  โอ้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 ยโอเค เรียบร้อย ขอหน่อยนะคะ นี่แน่ ฟัน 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 ดือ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 โอเค เรียบร้อย <laughs> ฮิวผู้ชายเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ปั่นไฟกันต่อนะครับผมนะ ปั่นไฟกันต่อ อุ้ย อีน้ำหอมล้มแล้วอ่ะโอ้โหเลยเฟสแล้วด้วย ไม่น่าไปช่วยทัน งั้นเราเอาเครื่องนี้ให้เสร็จก่อนดีกว่าเนาะ โอเค โอ้โห อยู่ห้องวีด้วย ไม่น่าช่วยทันหนัก อยู่ไกลเกินอ่ะ อ้าว แล้วไง วาย เดี๋ยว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 ขอปั่นให้เสร็จก่อนได้ไหมล่ะ เธอรีบเวี่ยวาร์ปมาทำไมอ่ะฮะ โอ้โห โดนตีเลย เดี๋ยวก่อน โอ้โห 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 แย่แล้วไง แย่แล้วไง นี่แน่ ไม้กระดก ยีดปิ้ว แล้วก็เล่นเครื่องร่อน ดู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  อะไรของกูวะ งงมาก โอเค กระโดดข้ามครับผม โอเค แตะเครื่องแป๊บแตะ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 เฮ้ยเสียดายโอ้โห ผู้ชายโดนอีกแล้วว่า แย่แล้วไง โอ้โห แสดงว่ามันต้องมาเอามาวางไว้ตรงนี้แน่เลยเนี่ย นั่นไงว่าแล้ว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  เดี๋ยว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 ขอช่วยเอมิลก่อนได้ไหมคะ น้องแอนขอช่วยเอมิลก่อนได้ไหมคะ วูยว้ายชิบหายแล้วนี่แน่กระโดดก่อนนี่แน่บินดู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 เมื่อกี้ได้ยินเสียงมันวิ่งไปด้วยเดี๋ยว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 โอ้โหติดติดเออ มา เฮ้ยอย่าบอกนะว่าจะเอาฉันไปนั่งเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ยหรือมาบอกนะว่าเขาจะพาเราลงหลุมอ่ะ หุยเขาใจดีอ่ะ อุ้ยยอมเลยยอมเลยขอบคุณมากครับขอบคุณมาก หูอูวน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 แสดงว่าชุดเราน่ารักแน่เลยเนี่ย <laughs> โอเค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 ครับโอเคโอเคโอเคผมจะดิ้นจะดิ้นจะดิ้นอ่าหลุดแล้วหลุดแล้ว <laughs> ขอบคุณนะครับคุณเก๋ไม่ใช่คุณเก๋ดิคุณเกอิชาขอบคุณมากนะคะนี่เนี่ยเต้นให้โชว์ให้ดูก่อนเลยหนึ่งขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณนะคะ โอเคกระโดดตู้มเยียบย้อย <laughs> สรุปแล้วผู้ชายไม่รอดรอดได้แค่ตัวเองคนเดียวเท่านั้น <laughs> เป็นไงกันบ้างครับชอบกันหรือเปล่าเอ่ยกับ skin แสงสว่างใกล้ๆของน้องแอนนะครับผมถ้าใครเนี่ยอยากจะสนับสนุนให้เดฟเนี่ยเอาเงินบริจาคเด็กออทิสติกนะครับผมแล้วก็สามารถซื้อ skin นี้ได้เลยเนาะเพราะว่ามันน่ารักจริงๆโอเคไงวันนี้เนี่ยก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้เปิ้ลด้วยนะครับตอนนี้เนี่ยเปิ้ลขอไปพักตัวก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย ว้าวดาวเต็มตัวเลย